สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ ได้เมนูแกงอ่อมหวายพี่น้อง เบิ่งหวายยามนี่ หน่อใหญ่อวบๆ ครับ มื้อนี้แกงใส่ทางกระดูกหมู เบ้า สับตอนใหญ่แฮง แบบตอนใหญ่ต้มไปเปื่อยครับ ต้มพร้อมกันกับหวาย บ่หลายใหญ่ห่างครับ ระเบ้อว่าหิวข้าวว่าซั่น ทางบ้านพ่อดำนี่เพิ่นสิแกงใส่อันยานางครับ แกงฮ้อนๆ แล้วใหม่ๆ ครับ มากินนำกัน เอาละเบ้อ อ่ะ เดี๋ยวพ่อดำจกข้าวให้
โอ้โห
มาเด้อครับเด้อ พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มากินแกงหวาย แบบว่าขมอำลำจักหน่อยครับ มื้อนี้ กระดูกใส่เลยละเบ้อ เบิ่งน้ำแบบ
โอ้โห
แบบน้ำเหนียวแฮง น้ำข้นเพิ่นว่า สูตรแม่นกต้องน้ำข้นครับ มา ใส่ครับ หวายก่อนเลยมื้อนี้ อำลำบ่ อำลำบ่ นัวขนาด ใส่ตอนใหญ่เลย
มันก็ใส่ตอนใหญ่อะ อื้อหือ
กระดูกซี่โครงข้าง
สามคำเบิดในทีเดียว
แล้วก็พ่อดำด้วยว่า กระดูกข้าง กระดูกอ่อนครับ
มันจะแซ่บแฮง
แซ่บจักโลกบ่ต้องพูดถึงเลย
บ่ว่าน้ำมันแตก
อำลำ ขมอำลำ ตอนมันใส่มือยุบเลยละเบ้อ เบิ่ง กระดูกมันแบบว่า มันหดเนาะครับ เนื้อมันหด เบิดสองแล้ว
ได้
เบอร์สู้ขนาด บรรยากาศยามหนาวๆ ใส่ฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ ครับ จ้ำน้ำนัวเข้าไปอีก
เขา อืม
เอาเข้าอีกบ่ พ่อดำนี่หากินในตอนหวายครับ
กัน หมู
คำใหญ่ๆ ถือเอาเนี่ย
สอง ไป
พ่อดำเอาใหญ่ได้บัดนี้ เอาใหญ่ได้บ่
โอเค
โอเค เน้นนะครับ คันพี่น้องสิเฮ็ดกิน ต้มหมูให้มันเปื่อยนำ ยิ่งแซ่บ
ต้มจักรอบ
รอบเดียว กะเหิง พ่อดำต้มหน่อย 4-5 นาทีไปเลย
จะเวลาลวด
มา มึง ระเบิดซีมึงบ่ไหวนะ หน่อใหญ่อวบครับ
กันก็เอาตอนใหญ่ได้บัดนี้ พ่อดำเอาบ่
ซดแล้วก็จ้ำน้ำมันตามครับ
มึงเด้อ อันใหญ่กันยังเบิด
เอาเลย
กระดูกมันเนื้อ
หวายก็หอมเพราะหวาย
แต่ว่า
คันพี่น้องยังคักครับ เพิ่นว่าแกงใส่ผักคานำ ใส่ผักคาพร้อม
แซ่บ
แม่น เนาะ อังเปื่อย ลอกลูกออกก็ได้เนาะเบอร์ อันนี้มีสองลูกบ่ มีสองลูกบ่ นั่น เสือเสร็จแล้วพี่น้อง
เริ่มเปื่อยแล้ว คือกินคือหนังจีนเลยบัดนี้
เอาเลย ว่าหนังจีนหนังไทยแล้วเฮา หน่อหวาย แล้วก็มันเปื่อยนำก็มีครับ แบบว่ายามนี้มันก็บ่ทันหน่อใหญ่ปานใด ร้อนเลย
แม่นแล้ว
เดี๋ยวพ่อดำซดเองหวาย
มันก็จิ้มน้ำนำเลย
ของน้ำนัวเนาะ
มันเฮ็ดหยังกินได้บ้าง มันเฮ็ดหยังได้กินบ้าง
หวายนะ
แม่นแล้ว
อันมีแต่อ่อมนี่แหละนะครับ อ่อมหวาย
เนื้อมันมี
เนื้อก็เฮ็ดได้ซุอย่างและปิ้งกินก็แซ่บ แต่หวายขมลำเลย
แบบคือแจ่วขมแม่นบ่
เบอร์ลองดู
กันหาตอนที่ใหญ่นิดนึง นี่ไง ตอนนี้
เอาเลย แซ่บในการครับ มา กัดมา
อุ้ย
ดูน้ำ
ตอนนี้แบบ
อ๋อ ผู้ใดกระดูก
หน้าสีลายในปากอะ
นี่แต่เฮามักซดแบบนี้ครับ มักซดตอนหวาย
แต่เก่ากันมักบ่เนื้อนุ่ม
ๆ นุ่มบ่
ๆ แม่น
ยุบหวายใส่พร้อม พิเศษทั้งหวายครับมื้อนี้
แซ่บ
สุดเท่านี้แล้วระเบิด เนื้อแซ่บ แกงอ่อมหวาย แกงอ่อมผักขี้เหล็ก บ้านๆ เฮา เป็นไง อิ่มบ่
ยัง
เอาให้มันอิ่มนะ มึง ทีนี้น้องคนติบเข่ามานี่ ทางพ่อดำนี่อิ่มแล้วระเบิด แต่ว่ายังนัวอยู่ เอาอีกจักบาทก่อน ขอซดหวายแซ่บๆ ครับ เบิ่ง บ่แม่นว่ามันน้อยเด้อพี่น้อง มันเปื่อยครับ มันเปื่อยใส่กับหมูก็มี
มันเปื่อยใส่กับหมู
งาม
สิเบิดแล้ว
มันเบิด ถึงอิ่ม เอา แซ่บๆ มื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ แกงอ่อมหวายแซ่บบ้านๆ ครับ ขมอ่ำหล่ำจักหน่อย
เบิดสี่ตอน
เบิดสี่ตอน เอา ขอบคุณขอบคุณครับ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าฤดูกาลหน้าหนาวพี่น้องเอ้ย ทางบ้านพ่อดำก็เริ่มลมเริ่มเย็นแล้วครับ บางหม่องบางบ่อนเพิ่นก็เริ่มเกี่ยวข้าวอ่อนอยู่กับเพิ่น
เล่นว่าวนำ
แล่นว่าวแล้วเบิ่นฮะ บางหม่องบ่อนครับ เพิ่นก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้ว หม่องนี้ยังเขียวอยู่ครับ บ้านพ่อดำ เพราะว่าน้ำหลาย คันวางใดเป็นโนน วางใดเป็นอันนั้น มันสิบ่ค่อยมีน้ำ บ่ค่อยมีน้ำ บาดนี้เวลาน้ำแห้งครับ ข้าวก็สิเหลืองเร็ว เพราะว่าเพิ่นอยากให้คนกินคือหยังเด้ ระเบ้อเห็นรถเกี่ยวข้าวแล้วบ่
ยังเลย
ปีนี้ระเบ้อยังทันเห็น เพิ่นกำลังเริ่มเกี่ยวบ่ทันหลายครับ เพราะว่าทางบ้านพ่อดำเพิ่นสิใส่หลายข้าว ข้าวเกี่ยวก่อน แล้วก็เกี่ยวที่สอง เกี่ยวที่สามครับ เพราะว่ามันจั่งบ่ได้หาคนงานยากเนาะครับเนาะ เอ้า สำหรับมื้อนี้ครับ พี่น้องท่านใดอยากกินครับ สามารถเฮ็ดกินได้เลยครับ <laughs> ทางพ่อดำนี้ย้านบ่มีขายครับ เพราะว่าหวายนี่ก็อึด พี่น้องเอ้ย เพิ่งจะได้กินเทื่อนึงครับ แกงอ่อมใส่ไก่บ้าน แกงอ่อมใส่กระดูกหมูครับ แซ่บๆ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ